สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับ ต้อง Happy New Year 2026 กับทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับผมมีความสุขทั้งการงานการเงินและสุขภาพนะครับผมเก็บให้ได้ทุกมิติของชีวิตเลยนะ โอเค มา ก็คือต้นปีนะ ก็มีการแบบข่าว ROV ก็เยอะเหมือนกันนะ มีการโยกย้ายทีมโปรลีกนะครับผม เต่า X ไป ไมล่าไปนะสำหรับเบคนะครับผม PSG ล่มสลายอะไรต่างๆนานานะ แล้วก็มีข่าวที่แบบว่ามีการแบบว่าฟัดกันระหว่าง MLBB กับ ROV นะ ก็ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผม ผมว่าดีครับ คือมันมีเวลามันมีเกมใหม่เข้ามาในตลาดเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดของห่วงโซ่อาหารก็คือลูกค้านะ แต่ละเกมมันก็ได้แบบมีการจัดโปรโมชั่นดึงคนนู่นนี่นี่นั่นแจกของบุ้งบ้างบุ้งบ้างอินฟลูเอนเซอร์ก็จะได้มีการทำเงินจากหลายช่องทางนะอย่าไปเหยียดกันว่าแบบเฮ้ยมึงเล่นเกมนั้นดีเกมนี้ไม่ดี ผมว่าเล่นไปเลย2เกมนะครับผมชอบเกมไหนก็เล่นเกมนั้นหรือเล่นเกมเดียวก็ได้แต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยคือใจนะถามลึกๆนะโคตรอยากไปเล่นลอง MLBB เลยเพราะผมจะได้ไปรีวิวกิจกรรมตรงนู้นด้วยนะแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวคือถ้าผมเล่นแล้วมันไม่อินผมจะรีวิวไม่ มันจะรีวิวไม่ได้ไงแล้วการที่จะอินมันต้องใช้เวลาซึ่งเวลาก็ไม่มีนะทุกคนนะงานประจำเอ่ยรีวิวกิจกรรมเอ่ยไลฟ์เอ่ยเลี้ยงลูกเอ่ยโอ้โหวุ่นวายไปหมดนะครับผมแต่ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่จะไปลองแน่นอนนะ โอเคเพราะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว Garena ก็ไม่ได้มา take care อะไรผมอยู่แล้วหรือว่าผมก็แบบหาเงินจาก MLBB ได้เยอะแล้วเหมือนกันนึกออกไหมผมแบบ free agent สุดๆนะโอเควันนี้เดี๋ยวผมขอแยกเป็น2คลิปนะครับใครที่รอกิจกรรม collab ซาริโอเนี่ยเดี๋ยวไปอีกคลิปนึงนะครับคลิปนี้จะเป็นการเก็บตกกิจกรรมต่างๆนะ1คือการโบนัสเติมเงินซึ่งช่องผมเนี่ยเป็นช่องที่รีวิวเดือดที่สุดแล้วของกิจกรรมนี้ ในคลิปนี้ผมน่าจะเติมอยู่ที่ประมาณ6 ID แต่ว่า ID หลักอ่ะผมเติมไปแล้วเปิดแล้วได้โบนัสคูปอง200แต่ยังเหลืออีกประมาณ6 ID เดี๋ยวผมจะเติมให้เติมไม่เหมือนถือหุ้น Garena เลยนะเพราะว่าผมใช้คูปองในการรีวิวอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับผมกิจกรรมที่2เนี่ยน่าจะเป็น กล่อง วงแหวนรายเดือนอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยไปทีละอันนะมาอันนี้ก่อนอื่นนะ โอเคกิจกรรมเติมเงินนะครับก็เข้ามาดูตรงหน้ากิจกรรมนะ มาตรงรถเข็นนะครับผมเติมคูปองรับไอเทมฟรีตรงนี้นะครับอธิบายเป็นขั้นบันไดนิดนึงว่า คือการที่คุณจะเติมเอาไอ้299คูปองเนี่ยคุณต้องเติมแพ็คร้านที่เป็น 1,558 บาทได้ 3,285 คูปองนะ ถ้าเติมแพ็ค 2,410 บาทจะไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเกมจะไม่ได้คิดโบนัส คุณได้คูปองเป็น 3,100 คูปองก็จริง แต่ว่ามันจะไม่ถึง milestone ตรงนี้นะ ต้องเติมตามแพ็คที่ผมบอกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเติมไปเลย 6 ID นะ ไปดู ID แรกก่อนว่าได้เท่าไหร่นะครับผม แนะนำกันอีกนิดนึงครับว่าวิธีการเติมเงินที่ร้านนะครับ ให้คุณเข้ามาหน้าโปรไฟล์นี้นะครับ หา Open ID นะ นี่แล้วก็ Copy อันนี้เลยนะครับผม ซัดไปแล้วก็ไปเติมไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทางแชทก็ได้ครับ ทางแชทเนี่ยขั้นต่ำ148 บาทนะครับผม ส่วนทางเว็บไซต์ขั้นต่ำ10 บาท คูปองจะเข้าเนี่ยหลังจาก 5 นาทีที่คุณโอนเงินนะครับ ทางเว็บไซต์นะขึ้น QR ปึ้งปั้งอะไรเงี้ย คลิปแนะนำอะไรต่างๆ ก็อยู่ที่ข้างล่างนะครับผม แล้วก็แนะนำอีกนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าเติมไม่เข้านะ โดยเฉพาะ MLBB ตัว API มันไม่ค่อยเสถียร คนอาจจะย้ายไปเล่นเยอะไง แล้วแบบคนเติมเยอะ ไอตัว API การเติมเงินยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเติมไม่เข้าก็ทักแชทแอดมินมาได้ แล้วก็ส่งใบสั่งซื้อบวกสลิปมา เดี๋ยวก็จะแก้ไขให้นะครับ โอเค ขอเติมแป๊บทุกคน ID แรก หลังจากเติมนะครับผม ทุกคนก็มากดรับทั้งหมดได้เลยนะ สิ่งที่จะได้ครับ คือจะได้กล่อง อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้ 15 กล่องนะ มูลค่าคือกล่องละ 9 คูปองนะครับ 15 กล่องมันก็ให้เราประมาณเท่าไหร่อ่ะ 135 คูปองนะ ตรงนี้คือน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็มีกล่องคูปองอีก 3 กล่องนะ โดย rate ของกล่องเนี่ยคือ1 1เอ้ย10ถึง100 คูปองเนี่ย 74%นะโหแล้วไปผมได้แค่200ว่ะ แล้วก็มี 130 ถึง 280 นะ ได้ 22%นะครับ แล้วก็ 310 ถึง 500 นี่คือเปอร์เซ็นต์ดีเหมือนกันนะ 3.82 อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตรับแล้วก็ไปเปิด ID แรก เดี๋ยว ID 2 3 4 เนี่ย ไปตรงที่เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลุ้นกันว่าเท่าไหร่นะครับผม ID แรกครับ ขออนุญาตเปิดไอ้กล่องตรงนี้ก่อนนะ 15 กล่องนี้ มับเข้าไป โอ้โห snowman 15 ตัวนะ แล้วก็กล่องคูปองตรงนี้คือสำคัญ ID แรก บะเข้ามา ล็อกปะวะ ผมได้อย่างงี้2 ID แล้วนะ โอเค อ่ะ ไปต่อกันที่ ID ที่ 2 ครับผม แล้วอยู่กับ ID ที่ 2 นะครับผม ไปกันเลยโอ้ ID นี้มีหมื่นกว่าคูปองแล้วเหรอเนี่ย มับเข้าไป 15 ล้วนเหมือนเดิม แล้วก็กล่องคูปองจะเป็นเท่าไหร่ครับผม ไม่มีกรอบเฮเลนแตกมาเลยเหรอวะ แต่ถ้าแตก ID นี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์นะ เฮ้ย ของดีนะ 200 360 อ่ะ ไปต่อกันที่ ID ที่ 3 ครับผม ไป ID ที่ 3 อันนี้อยากได้กรอบเฮเลนนะ โบ๊ะเข้าไหมเฮ้ย skin ซ้ำ น่าจะ extreme ซ้ำนะ ไม่เป็นไรครับ ก็ขยะนั่นแหละ สรุปเลย ไอติมสำหรับ ID นี้ ไปครับผม ลุ้น 200 360 ID ที่ 3 จะเป็น โอ้โห จริงเหรอพี่ อันนี้คือหนักสุดเลยเหรอ160ได้ไปได้ไงวะ160ไป ข้ามไปลืมไปต่อกัน ID 4ครับผมไปนี่ ID ที่เท่าไหร่หรอวะน่าจะ4นะครับทุกคน มับเข้าไป15 snowman ไปดิ ต่อไปกล่องคูปอง ฮึบ290เอ้ยอันนี้ดีนะเนี่ยโอเคอะ ไปกันต่อ ID ที่5ครับผมไม่หยุดยั้งนะ ไปครับผมแล้ว ID เนี้ยผมเสียดายมากเลยไอโปรเนี้ยมันมาช้าไปวันหนึ่งหลังจากวันที่ผมรีวิวกล่องคริสต์มาสนะ ไม่งั้นคือผมก็จะได้แบบประหยัดไปอีกนิดนึงไงไอตรงกล่องคริสต์มาสอะ บับเข้าไป15ล้วนนะครับผมตอนนี้ ID นี้เลยกลายเป็นแบบ snowman คือต้องทิ้งเลย นะครับผมเสียดาย ฮึบ ขอบคุณกาลีน่าชดเชยกันมาด้วยนะครับผมสำหรับ ID นี้คือได้520นะเยอะมากป้าเดี๋ยวไปดู ID สุดท้ายกันครับผมเราไปไล่รีวิวกิจกรรมนะมา ID สุดท้ายนะครับผม กล่อง Snowman จะเป็นเท่าไหร่กรึบเข้าไป15นะครับผม มี35น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับผมช่างมันปล่อยไปทุกคน สำคัญคือกล่องคูปองนะครับผม โอ้ my god อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะว่าเฉลี่ยเท่าไหร่มันมีแบบ100กว่าๆเนี่ย2 ID ใช่ไหม200อีก1 ID 500กว่าอีก1 ID 300กว่าอีก1 ID แล้วก็เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้ทั้งหมดเฉลี่ยรวมๆผมเข้าใจว่าอาจจะ250ถึง300คูปองนะก็ซึ่งคือคุณเติมอ่ะ 3,285 คูปองแต่คุณได้320กว่าๆนึกออกมาคือผลตอบแทนเฉลี่ยคือประมาณ 8% อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแบบเหมือนเขาแถมให้คุณ 8% อ่ะซึ่งคือถามมันแล้วแต่นะแต่ว่าถ้าถามผมถ้าคุณคิดว่าในอนาคตอ่ะยังไงคุณต้องเติมอยู่แล้วผมก็แนะนำว่าให้เติมแพ็คนี้ไว้ก่อนครับคือ 2,558 บาทได้ 3,285 คูปองแพ็คนี้โอเคเติมไว้ก่อนนะจะสุ่มอะไรหรือจะไม่สุ่มก็ไม่เป็นไรเราก็เติมไว้ก่อนแล้วก็ได้ตุ๊กตาหิมะซึ่งก็เป็นขยะนั่นแหละนะเผื่อมันกรอบเฮเลนแตกโบบะเข้ามาโอเค ไปเราไปดูกิจกรรมแรกครับ อันนี้เราอยู่ที่ ID นี้ต้องกิจกรรมนี้เลยครับผมวงแหวนรายเดือนนะ ที่มันใช้กุญแจนะครับผมเดี๋ยวขอแนะนำของต่างๆก่อนนะ ตาประธานพรนี้ก็คือรีวิวไว้หลายรอบแล้วขออนุญาตไปดูคลิปเก่าๆได้เลยน่าจะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กรอบโปรไฟล์รอบนี้นะครับก็คือกล่องละ19นะแล้วก็ไม่ขอรีวิวแล้วเพราะว่า ID หลักผมมีทุกกรอบแล้วนะครับที่มันอยู่ในนี้ถ้าเกิดว่าแบบมันเอากรอบใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะรีวิวนะแต่นี้คือมันกรอบเดิมล้วนกรอบแบบเก่าล้วนนะครับไม่มีใหม่เลย นะก็คือกล่องละ19ใช่ไหมทุกคนแต่ว่ามันจะมี bundle อยู่ว่า 11 กล่องเนี่ยฉันขายแค่190ก็คือ10แถม1มานะแล้วก็พอไปดูโทเค็นที่แรกครับ140ต่อกรอบเพราะฉะนั้น ราคาที่มันแบบเกลือเกลือนะครับผมก็ต้องเอา140ตั้งคูณ19นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะคูณให้ แต่ว่าพอคูณเสร็จปุ๊บคุณต้องลบด้วย19นิดนึงเพราะว่ามันเป็น10แถม1อันนั้นคือผมคิดคร่าวๆนะประมาณ 2,800 อะไรเงี้ยเกือบ 3,000 นะ หรือว่านะ19คูณ14อ่ะเดี๋ยวคูณให้เลยโอเคอ่ะคิดมาแล้วครับผมก็คือราคาเหมาถ้าเกิดว่าไม่มีดวงเลยนะคือ 2,641 คูปอง คุณต้องเติมแบบ 2,220 บาทอ่ะ 2,850 คูปองอ่ะผมว่ากัดฟันเอาแพ็คที่มันแบบได้ของแถมมาดีที่สุดนะครับผมแต่ว่าผมบอกเลยนะว่าไม่แนะนำให้สุ่มกรอบวิบวับด้วยประการทั้งปวงนะ มันจะมีกรอบ collab ใหม่วิบวับสวยกว่าอีกนะครับผมอันนี้แนะนำให้ข้ามนะครับผม แล้วก็ไม่ได้สุ่มให้ดูเพราะมันไม่มีใหม่นะแล้วก็ skin มวยนะครับ อันนี้มันมาลดราคาดื้อๆเลยครับผมคือ899ทุย899คูปองนะครับผมตรงแพ็คร้านก็คือ734บาทได้925คูปองนะครับผมแต่ถ้าคุณจะเอาของแต่งอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องขยับไปเป็น778บาท990คูปองนะก็ มันก็มาราคานี้แหละโอเคแล้วนะครับแต่ถ้าใครจะกล่องสุ่มอะไรอย่างงี้ก็ไม่แนะนำนะกล่องสุ่มนะครับผมโอเค แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นกล่อง Ultimate เดี๋ยวรีวิวอีก ID หนึ่งครับ ID นี้คือขอ วงแหวนเวทก่อนนะก็คือ วงแหวน Star Seeker นะครับผมวงแหวนเวทรายเดือนนะ โดยมันจะมี skin ให้แลกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผม โอเค230โทเค็นเนาะ พอคูณ15เข้าไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าคูปองนะ 3,150 คูปองนะในการ ได้ตัวนี้มาหรือคูณผิดไม่รู้อะไรไงไม่รู้อะแต่ว่าคือสุ่ม1ครั้งอะมันใช้15ไงก็คือ15คูณ230จะเป็นราคาของแม่ลอเรียวนะครับก็15คูณ90ก็จะเป็นราคาของ Black Star Seeker นะ อะไรต่างๆนานาเดี๋ยววันนี้ขอสุ่มแบบ เอาสัก500กุญแจหมดไปนะแล้วเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอปลายเดือนเดี๋ยวผมซัดแม่ลอเรียวให้ดูกับ ID นี้นะครับผมไปกันเลย คือถ้าดั่ง rate เดือนที่แล้วเนี่ย ผมสุ่ม500กุญแจก็คือ100ครั้งผมได้116โทเค็นนะที่แรกนะครับผมมาดูกันว่า rate มันจะเป็นยังไงนะ เข้าใจว่าใกล้ๆเคียงเดิมเฮ้ยแต่นี้มันเหมือนออกดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ได้แบบ5ต่อ7นะ ก็ 1.4 นะ อันนี้ไม่ดีละ 5 ต่อ แต่ดีตรงที่แบบเริ่มสกินซ้ำไม่เด้งแล้วนะ แต่อยากให้แก้จริงๆนะ แบบเนี้ย อันเนี้ยคืออยากให้แก้แบบสุดๆเลยอะนะ ถ้า GM ดูอยู่นะ ต้องควรต้องแก้นะครับ สกินซ้ำแล้วแบบขอเป็นสัก5โทเค็นหรืออะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ไม่งั้นมันน่าเกลียดกับลูกค้าไปนะครับ เมื่อกี้ผมเริ่มด้วย 839 มั้งนะ แล้วทำไมพูดเสียงติดหวัดนิดนึงวะ ไม่สบายนิดนึงนะครับ หมับเข้าไป โอ้โห ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ไม่รู้ละ 600 กว่า ไปกันก่อน ไม่มีติดเยอะๆเลยนะครับผม ปรับเข้าไป นี่ของดี โอ้โห เกลือนะครับผม ผมต้องเหลือ 339 นะ โอ้โห กิลเดอร์มาอีกแก กิลเดอร์มาอีกแก โอ้โห เกมอื่นน่ะเขาให้ MLBB ผมเคยไปสุ่มนารูโตะนะ ให้แบบ คือดวงดีปุ๊บแบบแจกเป็นโทเค็นมาให้อ่ะ ได้ของที่มีแล้ว กิลเดอร์มึงเอามาให้มา3ตัววะ ฮะ โอเค น่าจะอีกสัก3ครั้งนะครับผม มับเข้าไป ถูกไหม ขอดูก่อน โอเค หรือเปล่าวะ อีก2ครั้งมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตึบเข้าไป โอเค เลขนี้แหละ คือสรุปเลยผมสุ่มไป100ครั้งนะครับ ได้มา119โทเค็นนะ ซึ่งก็แอบดีกว่าเดือนที่แล้วตีดหนึ่ง แต่เรทมันค่อนข้างคงที่ว่ะ ตามนั้นนะครับผม เดี๋ยวขอไปดูร้านค้าพเนจรแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมขอสุ่มไอตัวร้านค้าพเนจรที่ ID นี้เลย เพราะว่าน่าจะยังขาดอารัมกับขาดตัวแพนด้านะ ซ้ายกับขวาครับ ถ้ามันลงข้างล่างก็จบนะครับผม ไปดูราคากันครับ ถ้าเลขชุดนี้บวกกันเนี่ย เข้าใจว่า 10 ช่องอ่ะ 299 นะครับ 11 ช่องเนี่ยจะเป็น 549 นะครับผม แล้วก็ เหมาตึงเหมาวงก็ 899 ครับผม เป็นเลขที่เราคุ้นเคยกันนะ โอเค ไปขอซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับผม เพราะผมเข้าใจว่าไออีก ID หนึ่งก็น่าจะมีแล้วแหละ นะ น่าจะแบบขาดอารัมอยู่แหละประมาณเนี้ยนะครับ แล้วไอการที่เราจะเหมาวงก็ไม่ใช่ด้วยนะครับผม แล้วก็โทเค็นเนี่ย เดี๋ยว ID เนี้ยสุดท้ายมันต้องไปสุ่มแม่ลอเรียวอยู่แล้ว ต่อเนื่องเตื้องหน่อครับผม เมื่อกี้คุณภรรยาโทรมานิดนึงนะ ไป มับเข้าไป กรึบ ซ้ายขวาได้ไหมเพื่อน นะ โอ้ย บนชัวร์ ไม่ต้องสืบ ถ้าเกิดเบอร์เนี้ยบนชัวร์ ซ้ายขวาเพื่อน โอ้ my god เลยอะ คือจริงๆเสียอีก250เพื่อได้ลุ้น อ่ะเอาอยู่ ให้มันได้มีอะไรติดไม้ติดมือเว้ย ต้องโดนอารัมอีกกูอ่ะไม่เป็นไรรอมันเข้าคัมภีร์เมื่อไหร่ก็จัดเมื่อนั้นนะครับผม โอเคได้แพนด้านี่พลังแพนด้า
ฮีโร่เขากินอาหารกันสามมื้อ
นี่ อันนี้แนะนำว่าจริงๆสุ่มแค่10อันนะครับผมเมื่อกี้มันมือไปนิดนึงนะ โอเคแล้วมันได้ของซ้ำไง เซ็งที่เป่งเดี๋ยวผมต้องไปหา ID อีกเอาที่แบบมันพอมีอะไรเล่นแล้วนะอันนี้มันเริ่มเต็มครับผม เหลืออะไรอีกอะ เหลือตัวกล่องอันนี้นะครับผมเดี๋ยวไป หา ID สุ่มแป๊บ หวังว่าคงไม่มีนะโอเคมา ID นี้สุ่ม2กิจกรรมนี้นะครับผม1คือกล่องของมันต้องมีนะ ก็จะมีตัว skin อะไรแกร็กนะครับผม เป็นแล้วก็เป็น เยน่าซังกุเน่นะแล้วก็มีแวนมีแพนด้าแล้วก็มีเอเลนดอร์พึ่งนะครับผม rate ก็คือ 2% skin นะครับผมก็แต่ถ้าเกลือก็ยังมีปีกผีเสื้อตรงนี้รองรับนะ จัดไปเลย15กล่องรูดยาวๆปกติได้แค่16 15ได้16 15ได้17แต่รอบนี้ไม่ใช่พี่ค่ะ มับเข้าไปโอ้โห skin แตกครั้งแรกของการสุ่มกล่อง15แบบนี้เลย แล้วก็ได้22ด้วยโอ้โหของดีของดีอ่ะ มันก็ให้คืนมาบ้างนะหวังว่าจะดวงดีกับซาริโอนะ ไปก่อน มับเข้าไป15อันนี้เดี๋ยวนะลืมเลยว่ามีอะไรบ้าง เชดเป็ดเลยนะครับผมก็มีกล่อง ultimate มากมายนะคนก็เป็น skin อะไรบ้างเตียวเซียนเพน อีริน วอลไฮปลาหมึกนะครับผมมาอ่านตรงนี้เลยนะแล้วก็ rate ก็คือ 1.25 นะครับผมถ้าเกลือก็จะเป็นปีกนางฟ้าตามเรื่องตามราวนะไปกันก่อนซัดไป กล่องนี้อยากจะดวงดีบ้างอ่ะ18อ่ะก็ถือว่าปีใหม่ก็มันก็ให้มาเยอะนิดนึงนะครับผมอ่ะเริ่มด้วย40ปีกนางฟ้าเดี๋ยวผมขอไปดูวงแหวนรายเดือนนิดนึงว่าอันนี้จะขาดอะไรบ้างนะ โอ้เยอะแยะเยอะแยะเรียกว่าเยอะแยะยุยะนะครับผมอ่ะ ไม่รู้ว่าจะถึงล้อเลียวหรือเปล่าตามกิจกรรมรายเดือนไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ID นี้น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดสำหรับกิจกรรม part แรกแล้วนะครับผมต่างๆนานาสรุปไว้ให้หมดแล้วว่าอันไหนคุ้มไม่คุ้มเติมเงินไงผมแนะนำอย่างเดียวว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้องเติมอยู่แล้วในภายภาคหน้าแนะนำให้กดแพ็ค 2,558 บาทนะครับ 3,285 คูปองแพ็คนี้จบนะครับผมส่วนรายละเอียดการ collab ยังไง อะไรสุ่มยังไงเดี๋ยวช่องผมจะเป็นช่องที่ดีที่สุดแล้วก็วิเคราะห์ให้คุณฟังนะครับผมสำหรับถ้าใครชอบนะครับไม่มีช่องไหนทำขนาดนี้ถ้ามันไม่ใช่ passion นะ ก็ฝากอุดหนุนร้านเติมเกม Gor Or For ครับผมถ้าแบบดูร้านผมก็ฝากซื้อร้านผมนะครับผมมันแพงถ้าแพงกว่าร้านอื่นก็แพงกว่าไม่เยอะเพราะกำไรผมไม่เยอะแต่ว่าผมเอาต้นทุนมาเจ็บให้ดูแล้วก็ผมประหยัดโดยการแบบผมแทบจะไม่จ้างใครเลยอะนึกออกปะทุกอย่างคือผมทำเองแล้วก็แบบ design process automate อะไรไว้เรียบร้อยคือเพราะผมเป็น IT ไงผมทำได้ไงผมก็ประหยัดต้นทุนจากตรงนั้นแหละเอามาเจ็บให้ดูทุกคนดูให้แบบฉ่ำๆมีอะไรกูเจ็บให้ได้หมดเลยอะอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ฝากกด Subscribe มุ่งหน้าสู่ 50,000 ด้วยผมไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่แต่ว่ามันใกล้แล้วนะฝากกันด้วยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมเจอกันกิจกรรม collab อีกแป๊บหนึ่ง